สวัสดีครับ ช่อง3แสบแฟมิลี่ครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดสุทัศน์นะครับ เราจะไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือพวกนี้ก็คือตุ๊กตาอับเฉาที่เห็นโดยคนแบบนี้ครับ อยากเห็นตุ๊กตาอับเฉาที่เหมือนแบบวัดโพไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับ มันคล้ายๆนะครับ ตามผมมาครับ ผมเห็นด้วย นี่ครับคือลักษณะของอับเฉา
อับเฉามีไว้ทำอะไรคะ
เวลาเราค้าขายกับจีนนะครับ เวลาเรากลับมาจากจีนแล้วมันก็จะโคงเคงโคงเคงนะครับ เราก็ต้องใช้อะไรที่มีน้ำหนัก หนักนะครับ มันถ่วงใต้เรือครับ แต่ไปดูกันเลยที่ผมบอก ที่บอกว่ามันคล้ายๆของวัดโพครับ ตามมาเลย นี่ครับแบบนี้ครับ เป็นผู้เฒ่าครับ อาจจะไม่เหมือน วันนี้เราเข้าโบสถ์ไม่ทันนะครับโบสถ์ปิดแล้ว นะ นี่เป็น อันเมื่อกี้ที่เราเห็นกันเป็นพวกตุ๊กตาแบบฝั่งนู้นนะครับ แต่นั่นคืออับเฉา ที่เป็นพวกจีนนะครับ เป็นของแท้เลย แต่พวกนั้นก็จะเป็นของแท้เหมือนกันครับ มันเป็นแบบ อันอับเฉาที่เป็นแบบ ที่เอาไว้เผากระดาษ มันจะคล้ายๆที่เอาไว้เผากระดาษแบบนี้นะครับ อันนี้คือต้นฉบับแต่ถ้าเกิดนู่นครับ ที่เป็นตุ๊กตานะคะ จะเป็นแบบ จะว่ายังไงดีอะ พัฒนาขึ้นมาหน่อย บันไดสูงมากเลย ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อให้กองกับแบบเกมนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ